สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ งานที่ไปดูแอร์รั่วนะครับผมลูกค้าให้เปลี่ยนคอยล์เย็นนะครับ ผมก็มาถอดท่อน้ำยาออกก่อนนะครับผม ขัน flare ออกก่อนครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดึงคอยล์เย็นออกนะครับผม นี่ก็ ปล่อยน้ำยาอะไรเรียบร้อยนะครับ ขัน flare ออกครับ นี่ก็มายกคอยล์เย็นตัวเก่าออกนะครับผม นี่ครับ วันนี้ไปกับช่างใหญ่นะครับผมช่างใหญ่ช่วยยกลงนะครับ ต่อไปเราก็มานี่ก็คอยล์เย็นครับผมเทอร์โบคูลครับ นี่ครับขนาด 24,000 BTU นะครับ นี่ครับของใหม่ก็สวยๆครับ อันนี้ผมทิ้งเลยนะครับ ท่ออ่อนเนี่ยไม่ใช้ครับทิ้งครับ อันนี้ก็รีโมทนะครับผม ส่วนวันนี้ก็จะใช้สว่านโอซุกะ2ตัวนะครับไขควงกระแทกกับสว่านโรตารี่นะครับผม นี่ครับมาดู ความแรงของสว่านโรตารี่ครับ852กันบ้างครับ กำลังเหลือๆเลยนะครับ ติดแอร์นี่สบายมากครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูครับผมใช้ อุปกรณ์แค่2ชิ้นนะครับ สว่านโรตารี่แล้วก็ไขควงกระแทกนะครับ แล้วก็มาเจาะพุกกันก่อนนะครับผม เพื่อที่จะยึดเพจ แขวนแอร์นะครับ ต่อไปเรามา ยึดเพจกันครับผมนี่ครับจับระดับน้ำครับผม ก็ใช้ไขควงกระแทกของโอซุกะนะครับ นี่ครับใช้งานดีครับผมแบตก็อึดอยู่ครับ ใช้จนลืมครับกว่าแบตจะหมดนะครับ นี่ครับกำลังเหลือๆเลยครับ ขันสบายเลยครับผม ต่อไปเรามาแขวนคอยล์เย็นครับนี่ครับแล้วก็จับระดับอีกทีนะครับผม อันนี้ก็คืองาน เก่าของลูกค้านะครับผมที่ช่างเอามา ซ่อมแล้วไม่จบนะครับนี่ครับการเดินท่อน้ำทิ้งครับ นี่ครับสภาพแบบนี้ อันนี้คือที่ผมเก็บงานที่เรียบร้อยครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ อันนี้ก็มาวัดแอมป์ครับผมเติมน้ำยาครับน้ำยาได้ กระแสได้ครับ จบครับผม เย็นฉ่ำๆแน่นอนครับนี่ครับตัวใหม่เรียบร้อย เย็นหนาวๆเลยครับขอบคุณที่มารับชมฟังขอบคุณครับ